คำถามเหล่านี้มันมีมาเรื่อยๆ ไม่มีคำตอบหรือเหตุผลที่ถูกใจหรอกค่ะ ถ้าผู้ถามไม่ได้เปิดใจตั้งแต่แรก หลายคนก็สงสัยนะคะว่าทำไมอ่ะเราจะต้องมาพึ่งพาศาสตร์แพทย์ทางเลือก มันจะได้ผลหรอ มันมีนวัตกรรมอะไรที่เชื่อถือได้แค่ไหน งมงายหรือเปล่า หรือว่าคำถามเหล่านี้มันมีมาเรื่อยๆ ซึ่งเจ๊ก็อยากจะบอกว่าไม่มีคำตอบหรือเหตุผลที่ถูกใจหรอกค่ะ ถ้าผู้ถามไม่ได้เปิดใจตั้งแต่แรก ศาสตร์แพทย์ทางเลือกเนี่ยเป็นเรื่องของภูมิปัญญาค่ะ จากประสบการณ์ที่สะสมกันมาเนี่ยเป็นทอดๆหลายพันปีหลายร้อยปีเนี่ยมันก็คือการที่บรรพบุรุษได้ทดลองทำกันมา ลองผิดลองถูกปรับกันมาพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่น เส้นทางของการพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยในศาสตร์ของแพทย์ทางเลือกเนี่ยไม่ต่างอะไรกับเส้นทางในการพัฒนาการรักษาแบบแผนอื่นๆเลยนะคะ เพราะว่ามีมูลเหตุค่ะ มีผลลัพธ์ มีปัจจัยแวดล้อมเช่นกัน และที่สำคัญมันไม่ได้ขัดกันค่ะ แต่เอื้อประโยชน์ต่อกันมากกว่า เฉพาะคนที่เปิดใจนะคะ คนที่เชื่อในการดูแลรักษาสุขภาพด้วยศาสตร์แพทย์ทางเลือกเนี่ยจะเป็นคนที่พร้อมเปิดกว้าง เข้าใจธรรมชาติในตัวเอง และพร้อมปรับคืนความสมดุลธรรมชาติในตัวเอง เพราะสิ่งที่เจ้ทำเนี่ยทำได้ก็คือเรานำภูมิปัญญานะคะที่ได้รับการถ่ายทอดมาให้เกิดประโยชน์ต่อเนื่องกับตัวท่านเองค่ะ การเริ่มจากความสมดุลธรรมชาติมันเป็นที่ตั้งเลยนะคะ ความสมดุลทางร่างกาย ความสมดุลทางจิตใจ และความสงบสุขภายในเนี่ยมันก็เกิดจากภาวะที่สมดุลนั่นเอง มันหยั่งลึกถึงจิตวิญญาณข้างใน ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันไปหมด จึงเกิดเป็นมวลแห่งความสุขความแข็งแรงความแข็งแกร่งและยั่งยืนค่ะ